Carbon top ดูจากพื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้หนัง หนังเป็นจิงโจ้แท้แล้วดูสภาพดิ เหลืองเหลืองนิดเดียว
เออ
แล้วพวกนี้โดนแดดหาย
ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าคนเล่นน่ะ รู้มีบลูทูธในตัวด้วย
ฮะ
บลูทูธในตัวนับ step เก้า
นับ step เก้าให้ด้วย
ลิงก์ลิงก์กับแอป Under Armour ได้เลยครับ
อะไรดีๆเด็ดๆมือสองมือสองสวัสดีครับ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 หลบร้อนเหรอ
ใช่ครับไม่ไหว
หลบโอ้ยังโคตรร้อนเลยวันนี้
จะแห้งตายอยู่แล้ว ครับใช่ครับ
วันนี้มีอะไรมาแบบแนะนำบ้างไหมมีแนะนำบ้าง
จริง ๆ ก็เหมือนเดิมแหละรองเท้าเหมือนเดิม ก็คือมาใหม่เรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็มีพวกมือหนึ่งที่ราคาแบบ sale sale เงี้ยครับ
อ่า
ลดและเซลล
ลดราคา
ใช่แล้วก็พวกตัว top top มาก็จะวางข้างหน้าให้เห็น
อ่าให้เห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่พวกสีสวยๆหรือว่าตัวที่คนนิยมใช่
สภาพดีๆแบบว่าที่กำลังตามหากันอยู่
ใช่
ราคากันเองราคามิตรภาพ
ใช่อย่าง
อันเนี้ย
อย่างเนี้ยผมซื้อมาสามพันสี่ขายก็สองพันห้า
ใช้เองเหรอ
จะจะจะใส่เองแต่พอดีจะซื้อมาวิ่งแล้วก็ไม่ได้วิ่ง ก็เลยขายดีกว่า
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยแค่ลองใส่เปื้อนอยู่หน่อยหนึ่งขอบแค่เนี้ยสองพันห้า
ครับ สองพันห้า
ประหยัดไปพันพันห้าพันสี่
เบอร์อะไรเนี่ย
ยี่สิบสี่สองจุดห้ายี่สิบเจ็ดเซนครับ
สี่สองสี่สองสี่สองพี่ใส่ได้อยู่นะพี่ก็วิ่งอยู่นะ
มีบลูทูธในตัวด้วย
ฮะ
บลูทูธในตัวนับ step เก้า
นับ step เก้าให้ด้วย
ลิงก์ลิงก์กับแอป Under Armour ได้เลยครับ เนี่ยผมซื้อในเน็ตกดสั่งมาเนี่ย
อ่าฮะ
ของแท้ เนี่ยครับ ลิงก์กับแอป Under Armour นับ step เก้าจากรองเท้า มันจะ
ครับ
มันจะนับเก้าวิ่ง
อืมนับ step เก้าโอ้เสียดายนะเสียดายนะแต่
ใส่ไม่ได้ครับ
ไม่มั่นใจว่า
หนอลองสวมได้ครับ
ต้องลองต้องลองดูนะ
ครับ
ได้ได้โอเคเดี๋ยวเราดูดูอย่างอื่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลองตัวนี้นะครับผม
ครับ ได้เลยครับผม
คือมันจะมีทั้งหมอบและภูเขา
ใช่ครับ ใช่ครับแยกกัน
ใช่ไหม
ใช่ครับแยกกัน
แยกกันมันก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆก็เด็กๆก็สามสิบ
สามหกก็มีครับ
สามหกสามหกสามเก้า
เล็กสุดสามหกครับสามห้าไม่ไม่น่าจะต้องรองเท้าเด็กละ
เล็กหกสาม อ๋อ
อ๋อสามหกนี้รองเท้ามาตรฐานผู้หญิงไซส์เล็กสุด
อืมแล้วก็แว่นนี้แว่นก็ของใหม่เลยมือสอง
มือหนึ่งครับแคทไอแท้
มือหนึ่งแค่ได้
ใช่ครับ
ร้านเราอยู่ที่ไหนนะ
อ่าอยู่ทุ่งมังกรซอยเจ็ดครับตลิ่งชัน ครับผม
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุด
ตอนนี้ถ้าจะซื้อรองเท้าไปหน้าร้านผมก็มีคน ที่นี่ก็มี
อ๋อได้หมดเลยสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
ได้หมด แล้วแต่สะดวก ไหนไปที่นั่นใช่โทรมาถามก็ได้ครับ
ครับผมอยากได้ไม่เนี่ยอะไรเงี้ยเรานั่นอยู่แล้วนะครับผมเราคอยบริการให้อยู่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มี รับเปลี่ยนแลก turn ไหม
เอ่อแล้วแต่คู่ครับ
แล้วแต่คู่ตาม
คือบางทีเคยเคยเขาเรียกว่าเอามา
เคยทำ
turn
อ่ะ
แต่เหมือนเอาซากมา turn อ่ะอันนั้นก็ขออนุญาตไม่รับแล้วกัน <laughs> ไม่ไหว
อืมอืมอ่ะไม่ไหว
ผมไม่ได้แล้วสุดๆแล้วตัวนี้ ตัวนี้ของใหม่สองพันกว่าบาท
เพราะว่าเขาเรียกอะไรก็ขึ้นอยู่ตามสภาพอย่างอย่างพี่ไปทำจักรยาน
อืม ครับ
ที่นวดอ่ะ
ครับ
เขาก็จะมีรับ turn ตามตามสภาพราคา
ถ้าถ้า ถ้ามันเป็นสินค้าที่
เอาเรามาขายต่อ
มีแนวโน้มที่มันจะขายต่อได้เนี่ย
เรายินดี
รับอยู่แล้วใช่แต่ที่ผมเคยโดนมาคือแบบ
อืม
มันเป็นซากอ่ะมันต้องบูรณะผมไม่รับอย่างนั้น
อ่าครับ
อ่าแค่นั้นเอง
อุ้ยนี่คู่นี้สวยมากเลยนะ
ครับ
ราคาราคา ของใหม่นี้อยู่ที่ราคานี้ใช่ไหมหรือว่าราคาลดแล้ว
ของใหม่เนี่ย ของใหม่เนี่ย เติมหนึ่งไว้ข้างหน้าตัวหนึ่ง
หก เติมหนึ่งไปข้างหน้าตัวหนึ่ง
ใช่ครับนั่นคือหนังจิงโจ้แท้ตัวท็อปนะ
หนังจิงโจ้แท้ตัวท็อปอุ้ยจับเฮ้ยรู้รู้สึกว่ามือมันจับจับจับดีมากเลยมือ
คาร์บอน คาร์บอนคาร์บอน top ดูจากพื้นนะครับแล้วก็ตัวนี้หนัง หนังเป็นจิงโจ้แท้แล้วดูสภาพดิ เหลืองเหลืองนิดเดียวแล้วพวกนี้โดนแดดหาย
เออ ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าคนเล่นน่ะรู้รู้แบบรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะผมบอกเลยสามพันก็ซื้อ
หนังจิงโจ้ สามพันก็ซื้อ
ถูกครับ มือหนึ่งแกะ